จังหวัดระนอง เมืองฝน 8 แดด 4 เมืองที่เปี่ยมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ วิถีชีวิตเรียบง่าย และความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม ในปี 2568 ที่ผ่านมา กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ได้เดินหน้าขับเคลื่อนการพัฒนาการเกษตรในระดับพื้นที่ ผ่าน 3 กลไกหลักได้แก่ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน และตลาดเกษตรกรในปี 2568 จังหวัดระนองมีอกม.ปฏิบัติงานรวมทั้งสิ้น 178 ราย ครอบคลุมทุกอำเภอและหมู่บ้านเป้าหมาย อกม.ทำหน้าที่เก็บข้อมูลครัวเรือนเกษตรกร อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกม.เป็นกำลังสำคัญในการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสาร และถ่ายทอดองค์ความรู้จากภาครัฐไปสู่เกษตรกรในระดับหมู่บ้าน ให้คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับการผลิตพืช และแจ้งเตือนภัยพิบัติทางการเกษตร นอกจากนี้ยังได้รับการอบรม เสริมทักษะการใช้เทคโนโลยี และการถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็ว ด้วยจิตอาสาและความเสียสละ อกม.คือพลังเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรกรรมระดับฐานรากอย่างมั่นคง
ครับสวัสดีครับผม ชื่ออภิชาทองสุยครับเป็นตำแหน่งอาสาสมัครเกษตรประจำอำเภอกะเปอร์นะครับกิจกรรมหลักๆก็คือทำปุ๋ยลดต้นทุนนะครับแล้วก็ปุ๋ยผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับก็เป็นจุดเรียนรู้ให้กับเกษตรกรและก็น้องๆนักเรียนนะครับที่เข้ามาเรียนรู้ยินดีให้ความรู้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับแรงบันดาลใจของการทำเกษตรแบบผสมผสานของกับผมก็มาจาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับท่านได้เป็นต้นแบบนะครับก็คือ ยึดหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาตลอดนะครับเพราะ เราทำพอประมาณนะครับแล้วก็ไม่ เกินตัวนะครับก็ ทำมาเรื่อยๆนะครับจน ปัจจุบันนี้ก็ทำมา 12 ปีนะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่งนะครับแล้วที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือได้นำองค์ความรู้ ไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับนำไป ปฏิบัติและก็ไปประกอบอาชีพ แบบยั่งยืนด้วยนะครับก็หลักๆก็มีกิจกรรมมีการปลูกทุเรียนในพื้นที่ภูเขาลาดชันนะครับโดยการ ตัดเป็นขั้นบันไดนะครับเพื่อที่จะให้สะดวกในการ ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็เดินแต่งกิ่งทุเรียนนะครับเก็บลูกทุเรียนในอนาคตนะครับ บทบาทหน้าที่ของอกม.นะครับก็คือผมได้ดำเนินการแจ้งเกษตรกรในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับก็มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรประจำทุกปีนะครับแล้วก็มีหน่วยงานที่บูรณาการเข้ามาร่วมก็คือมีการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการทำกิจกรรมก็คือเพิ่มรายได้ในสวนยางพารานะครับก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานภาคีต่างๆนะครับอย่างเช่น สถานีพัฒนาที่ดินก็มาช่วยเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะครับและก็ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินได้ไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนตามโรงเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับบทบาทหน้าที่ที่ทำมาก็มีบูรณาการ หลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับก็ไม่ว่าจะการยางแห่งประเทศไทยไม่ว่าสถานีพัฒนาที่ดินระนองไม่ว่าสปก.ไม่ว่าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับก็ อาสาสมัครฝนหลวงก็ ทำงานอยู่นะครับก็อยู่ในกระทรวงเกษตรในบทบาทของอกม.ก็จะมีการปรึกษาหารือกันเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ มีปัญหาอุปสรรค แบบไหนก็ร่วมกัน แก้ปัญหานะครับแล้วก็ จะนำมาขับเคลื่อนต่อไปนะครับ
วิสาหกิจชุมชน คือแนวทางหนึ่งในการยกระดับรายได้ของเกษตรกร โดยส่งเสริมให้รวมกลุ่มกันแปรรูปผลผลิต เพิ่มมูลค่า และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ตลาด จังหวัดระนอง มีวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียน 193 แห่ง แบ่งเป็นกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร กลุ่มปลูกพืชเศรษฐกิจ กลุ่มเลี้ยงสัตว์ และกลุ่มบริการการเกษตร หลายกลุ่มมีการพัฒนาอย่างเข้มแข็งทั้งด้านการผลิต การตลาด และการบริหารจัดการ ในปี 2568 สำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ได้ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีแปรรูป การออกแบบบรรจุภัณฑ์ และการขายผ่านช่องทางออนไลน์ รวมถึงผลักดันให้วิสาหกิจชุมชนเข้าสู่มาตรฐาน เช่น อย.มผช.และ GAP วิสาหกิจชุมชนไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่ยังสร้างความภาคภูมิใจและความเข้มแข็งให้กับชุมชน ตลาดเกษตรกรจังหวัดระนอง เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้เกษตรกร วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer ได้นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่ายโดยตรงแก่ผู้บริโภค สร้างความเป็นธรรมด้านราคา และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เกษตรกรผู้จำหน่ายทุกคนเป็นผู้ผลิตตัวจริง มั่นใจได้ว่าสินค้าที่จำหน่ายมีคุณภาพ ปลอดภัย และเป็นธรรมต่อทั้งผู้ขายและผู้บริโภค ตลาดเกษตรกรจังหวัดระนอง เกษตรกรตัวจริงทุกสิ่งปลอดภัย จากฟาร์มสู่ตลาด จากใจสู่มือผู้บริโภค